Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
สวัสดีค่ะ The Story of My Channel นะคะ อี พี ที่ สี่สิบสอง นะคะ วันนี้เห็นไตเติ้ลแล้วใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย มีทั้งธรรมชาติ มีทั้งอาหาร มีทั้งเครื่องดื่ม สงสัยแล้วใช่ไหม อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าที่นี่ที่ไหนนะคะ ที่นี่ก็คือบางพระเรือห้วยท่าไทรนั่นเองค่ะ บางพระไทรนี่นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ บรรยากาศดี แล้วก็มีที่นั่งอยู่ในลำธารนะคะ พิกัดของร้านเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ห้วยท่าไทร บ้านห้วยกลุ่ม ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะ ก็จะแปะลิงก์ไว้นะคะ ถ้าใครอยากมาก็คลิกมาตามลิงก์ได้เลยนะคะ เห็นป้ายเหลืองๆนี้นะคะ ก็คือป้ายโต๊ะสั่งอาหารของเรานั่นเองค่ะ เวลาเราสั่งอาหารแล้วนะคะ เราก็จะได้ป้ายโต๊ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเลือกที่นั่งนะคะ แล้วเราก็ปักป้ายไว้ แล้วเดี๋ยวเขาจะนำอาหารมาส่งที่โต๊ะเรานะคะ เดี๋ยวเราเดินเซอร์เวย์ไปรอบๆเลยค่ะ เห็นด้านขวาไหมคะ จะมีรถคล้ายๆรถสิบล้อนะคะ เก่าๆ และเขาก็จะนำมา modify นะคะ ให้ดูสวยงาม ถ้าเราเดินเข้ามาทางด้านในของร้านนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวา แล้วก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ จะมาเช็คอินตรงนั้น แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ คล้ายๆเป็นเหมือนแบบจุดไฮไลท์นะคะ ว่าเออเนี่ยถึงแล้วนะคะ บางพระเรือห้วยท่าไทร นี่เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูในร้านนะคะ ระหว่างเราเดินสำรวจธรรมชาติ แล้วก็การตกแต่งของร้านนะคะ เราก็มองหาที่นั่งของเราไปด้วยนะคะ เห็น อ่า ด้านในนะคะ เขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะชำรุดแล้วนะคะ จะไม่สามารถใช้งานในบ้านหรือว่า อ่า ใช้ในโชว์ต่างๆได้ แต่เขาก็จะนำมา modify นะคะ มาปรับปรุง เอามาเป็นที่นั่งของร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เข้ามา mix and match ในสวนนะคะ พอดูแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันสวยนะ มันน่านั่งนะคะ ซึ่งด้านในของร้านนะคะ ก็จะเป็นกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยเขาเอามาตกแต่งเยอะมาก สวยมากนะคะ แม้กระทั่งที่นั่งนะคะ ที่คล้ายๆเป็นกระเช้านะคะ ที่เขาอาจจะนั่งในบ้านสมัยก่อนนะคะ แล้วเขาก็เอามา adapt ในสวน ซึ่งมันดูแล้วมันเป็นของเก่าที่แบบเหมือนเพิ่มมูลค่า มันมีมูลค่า แล้วก็มาอยู่ในสวนเนี่ยคือมันสวยมากๆเลยค่ะ พอมาที่นี่แล้วมันผ่อนคลายมาก บริเวณเขากว้างมาก แล้วก็ธรรมชาติเรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละแบบเราแบบเนาะ ยุคนี้คือมันก็โหยหาความเป็น natural ความเป็น ความเป็นธรรมชาติที่มันสดชื่น โซนนั่งตรงนี้นะคะ เราก็มีความรู้สึกอบอุ่น เหมือนนึกถึงบ้านนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาหมี มีโต๊ะ มีที่นั่งเหมือนเราได้มาสมาคมมาจิบกาแฟกับ Family หรือว่ามากับเพื่อนๆนะคะ มีที่เล่นของเด็กๆนะคะ มีที่เล่นของเด็กๆ ดูแล้วที่นี่ก็เหมาะมากที่จะพาครอบครัวมาพักผ่อนนะคะร้านนี้นะคะ
ที่
เขาจะเปิดทุกวันนะคะ แต่ว่าช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็ต้องเช็คกับร้านนิดนึงนะคะ ว่าเขาเปิดปิดเวลาแบบไหนที่เขา อ่า ปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ แนะนำนะคะก่อนมาก็ขอให้โทรมาสอบถามทางร้านนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาเที่ยวนะคะจากปีที่แล้วนะคะ The Story of Mine เนี่ยก็มาเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ทำคลิปนะคะ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องเข้ามาที่นี่อีกครั้งแหละ แล้วก็มาอัปเดตร้านให้ อ่า ทุกคนดูนะคะว่าช่วงร้านนี้เป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะว่าเป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนแล้วก็ดูเป็นกันเอง ดูผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ร้านที่นั่งต่างๆ คือเยอะขึ้นมากๆจากปีที่แล้วนะคะ นี่เราก็เดินเดินเข้าไปดูนะคะ ถ้าช่วงน้ำเยอะกว่านี้นะคะ ในลำธารเนี่ยเราก็จะสามารถนั่งได้ อ่า ฟินกับธรรมชาติมากๆ และตอนนี้แล้วนะคะ เราก็จะเล็งเห็นที่นั่งของเราแล้วนะคะว่าเราจะนั่งตรงซุ้มทางด้านซ้ายมือของเรานั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวเราเดินลงไปดูนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปนั่งที่ของเรานะคะ เวลาที่เรามาสถานที่แบบนี้นะคะ เราจะมีความรู้สึกสดชื่น เดินชมไม่เบื่อเลยค่ะ
นี่ โอเค นี่เดี๋ยวดูอาหารนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่วันนี้เราคือเราทานกาแฟกันมาแล้วบ้างนะคะ เราก็เลยเลือกเป็นอาหาร snack เบาๆเนาะ ฮอทดอกแล้วก็เฟรนช์ฟราย เค้กส้ม เค้กส้ม นี่อันนี้น้ำผลไม้เป็น juice
แล้วช่วงนี้เราก็โชว์กินก่อนนะคะ เพราะว่าเราเดินสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกหิวนิดๆหลังจากเติมพลังนะคะ เราก็พาเดินต่อเลยค่ะ เนื่องจากวันที่เราไปนะคะ จะเป็นวันธรรมดานะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะคะ จะไปเที่ยวไหนก็ขอให้ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ไปที่คนไม่พลุกพล่านนะคะ เป็นการ safety ตัวเองด้วย นี่เห็นไหมคะ ของตกแต่ง อันนี้จะเป็นจักรนะคะ เป็นจักรเย็บผ้าเก่าๆ ซึ่งมาทำเป็นโต๊ะ เก๋มาก ตัวนี้น่าจะเป็นที่นั่งตัดผมหรือเปล่าคะ น่าจะใช่เนาะ ดูแล้วสวย ดูแล้วเข้ากับธรรมชาติมาก เป็นการใช้ของเก่าให้มีประโยชน์นะคะ ถือว่าดีมากเลย ดีมันก็ทำให้เราเกิดไอเดียนะคะ ว่าเอ้ยของเก่าเนี่ยเราก็ไม่สมควรทิ้งเนาะ เราก็เอามาตกแต่งบ้านตกแต่งสวนในรอบๆ ให้มันดูสดชื่น แล้วก็เป็นการประหยัดไปในตัวด้วยนะคะ เย้ แล้ววันนี้เราก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆกับบางพระเรือห้วยท่าไทรนะคะ ขอเป็นกำลังใจฝากกดติดตามช่อง The Story of Mind นะคะ แล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ